พอมาเปิดกล้องดูอ้าวเห็นคนแปลกหน้าเข้าตึกไปไล่หยิบกางเกงในแต่ละห้องทีละห้องทีละห้องใส่ถุงค่ะตอนแรกก็ใส่ใส่ในกางเกงก่อนแล้วก็เอามาใส่ถุงค่ะสี่ห้องค่ะ
อืม
สี่ห้อง
ส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษาเหรอครับ
ใช่นักศึกษาเอาเฉพาะกางเกงในไว้ค่ะ
อ่ะหนูหายแต่กางเกงในค่ะ โอ้หนูรู้สึกกลัวหนูแบบเพิ่งเคยโดนครั้งแรกค่ะ รู้สึกกลัวมากแล้วก็ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วเราคิดว่าเราจะตากเสื้อในกับเกงในยังไง
โอ้โหหนูหนูคิดว่าหนูไม่กล้าตากแล้วหนูจะอบแห้งแล้วแบบเก็บเลย <laughs> หนูไม่กล้าตากแล้ว
อืม
ค่ะ
ตอนแรกมันห้อยอยู่ตรงนี้เดินเข้าไปไม่ถึงสองนาที ออกมาแบบไปแล้ว ก็เลยทักถามถามถามพี่กุ้งนะคะว่าให้พี่กุ้งดูให้ ตอนแรกซักผ้าค่ะแบบปกติจะออกมาตากข้างนอกแล้วทีนี้ก็เลยไปปั้นให้มันหมาดๆให้ในแห้งเอ้ยให้แห้งในห้องก่อนก็เลยแบบหอบออกมาตากข้างนอกรอบแรกอ่ะเอามาไอ้หนูเอามีชุดนิดๆหน่อยๆแล้วก็เสื้อในตัวหนึ่งอะค่ะแล้วนี้รอบสองออกมาเอ๊ะ เลยว่าเสื้อในหายไปไหน เสื้อในไม่เห็นก็เลยไอ้รอบสองมีกางเกงในด้วย แล้วทีนี้น่ะ ก็เลยทักหาพี่กุ้งอะค่ะตามตามเนื้อเรื่องเลยทักหาก็เลยให้พี่กุ้งดูให้ก็เลยว่า ไอ้คนเนี้ยค่ะว่าอ่ามาขโมยแล้วก็แบบจับไปใส่กางเกงแล้วก็ดมไปด้วย <laughs> เห็นในกล้องใช่ค่ะโอ้ยกลัวหนูกลัวแบบมีความรู้สึกแบบอุ้ยคือเขาเดินสวนกับหนูอะคือหนูเอาผ้าออกมาตากใช่ไหมเขาเดินไปเดินมาเงี้ยข้างหลังหนูอะค่ะ เดินไปแบบถ้าสมมติ โอ้ยขนคูขนลุก <laughs> แบบถ้าสมมติวันดีคืนวันดีคืนดีเนาะแบบอยู่ๆทำอะไร อยู่ๆก็ทำแบบเหมือนแบบยังไงอ่ะหนูยืนคนเดียวด้วยนะว่าเขาเดินขึ้นเดินลงประมาณสองสามรอบได้เดินไปเดินมาเดินขึ้นเดินลงตอนแรกเดินลงไปเอ๊ะทำไมไม่เห็นเปิดประตูข้างล่างไม่ได้ยินเสียงแล้วก็แป๊บหนึ่งหนูยังไม่ได้เข้าห้องก็เดินขึ้นมาอีก
อืม
เดินขึ้นมาแล้วก็เดินขึ้นไป
อืม
พอเข้าไปในห้องแป๊บหนึ่งออกมาเส้นในหายแล้ว <laughs> ไม่เห็นแล้วใช่
เรารู้สึกยังไง
กลัวเนาะกลัวแบบระแวงเลยขนลุกแบบเขาแบบเอาของที่เราใช้แบบส่วนตัวเขาเอาไปแบบ
อืม
ไปดมไปแบบโอ้ยน่า
แล้ว
เอาน่าจะตากไว้ในห้องก่อนเพราะว่าแบบกันแบบ ใช่ค่ะ ใครจะไปคิดเนาะตากผ้าอยู่เขาเดินสวนไปสวนมาอยู่
พอมาเปิดกล้องดูอ้าวเห็นคนแปลกหน้าเข้าตึกไปไล่หยิบกางเกงในแต่ละห้องทีละห้องทีละห้องใส่ถุงค่ะตอนแรกก็ใส่ใส่ในกางเกงก่อนแล้วก็เอามาใส่ถุงค่ะสี่ห้องค่ะ
อืม
สี่ห้อง
ส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษาเหรอครับ
ใช่นักศึกษาเอาเฉพาะกางเกงในไว้ค่ะอ๋อมีชุดชั้นในห้องเดียวเพราะว่าน้องเขาไม่มีเกงในตาก
อืม
ค่ะถามคนแถวนี้ก็ยังไม่มีใครรู้จักไม่ถามอสมสมก็ยังไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้าค่ะ
แล้วคนร้ายมันเข้ามายังไง
ก็เหมือนน้องที่หอเปิดประตูแล้วไม่สนิทก็เลยเดินขึ้นไปเลยค่ะ คืออยากให้ช่วยตามจับค่ะเพราะวันนี้มันขโมยชุดชั้นในไม่รู้วันข้างหน้ามันจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรหรือเปล่าค่ะเพราะว่ามันเป็นภัยสังคม
อ่ะ